วันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม limbo นะครับอ่านถูกแหละง่ายขนาดนี้นะครับวันนี้เรามาเล่น เกมที่มันแปลกใหม่ไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเฟอร์นับจบไปแล้ว5คืนนะครับเดี๋ยวคืนที่6ก็จะตามมาก็มาเล่น Limbo สลับไปนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมซื้อในมือถือนะก็ตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ100หรือว่า200กว่าแล้วนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนที่ผมซื้อตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่าซื้อนานแล้วดีกว่าตอนนั้นนะครับก็คือเขาลดเหลือ10กว่าบาท16บาทหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะลดเยอะมากผมเลยกดซื้อไปแม่งเลยนะครับแล้วก็ ดองไว้นานมากเลยนะครับกว่าจะได้เอามาเล่นให้คนดูนะครับ <coughs> ก็จะเล่นอัดคลิปไปด้วยนั่นแหละก็เลยดองเอาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มกันดีกว่า หมู จำโอเคครับ ผมไม่เคยเล่นนะแต่เพื่อนผมเคยเล่นนะแต่ <coughs> ผมเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่นิดๆนะครับก็ อันนี้คือยังไง อ๋ออันนี้เรากำลังนอนเหรอ นอนหรือว่าทำเหี้ยอะไรวะ <coughs> เคยเห็นเพื่อนเล่นนะครับแต่ เพื่อนก็เอามาโชว์ผมเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่นยังไงก็จะมึนๆหน่อยนะครับ intro ช้าจัง ยังไง อ๋อ เหี้ยเราเดินได้เลยนี่หว่า นึกว่ามันกำลัง intro อยู่ ขอเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกเสียงเบามาก นี่ก็จะเป็นกระโดดนะ ฝั่งขวาก็เป็นกระโดดนะครับกับ กระโดดใช่กระโดด ไปข้างหน้ากระโดดกระโดด แล้วก็ฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นการขยับนะครับ เกมเขาง่ายอยู่นะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ เหี้ยกระโดดลงไปเลยเหรอ หรือว่าทำยังไง เดี๋ยวผมเดินกลับมาก่อนแป๊บหนึ่งนะเผื่อมันมีอะไรให้เก็บ อุ้ยเหี้ยทำไมแนวเกมมันน่ากลัวอยู่นะเนี่ยภาพอะไรเนี่ย นี่ไง เหมือนมันมีอะไรให้เก็บ เอาเฮียได้อะไรเนี่ยปลดลดรางวัลพิเศษ wrong way เอาไอ้เฮีย จะสรุปไปทางไหนอะ <coughs> กูได้ wrong way เฉยเลยเฮียออกเสียงถูกปะเนี่ย มันให้ทำอะไรอะ กระโดดไปเหรอ ไม่ตายเหรอวะ ไอสัตว์ แล้วมันให้ทำไมอะ อ๋อ นี่ไง สไลด์ลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นยังไง กระโดดเหรอ นี่ไง ได้ละ แล้วก็เดินต่อมา เดินต่อมา อุ้ยเฮียตะกี้กูรู้สึกว่ากูโง่เลยอ่ะ อันนี้คือให้ทำยังไงอ่ะ ลากมาแล้วยังไง ผมต้อง คือยังไงอ่ะ สไลด์เชือกไปเหรอ โอ้ กูว่าฉลาดอยู่นี่ว่ะ โอ้ น่าจะสไลด์ ในตรงนี้ก็กระโดดใช่ปะ กูก็เก่งดีว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมตรงนี้มันมืดแปลกๆโอ้คือผมไม่รู้เนื้อเรื่องด้วยนะครับว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันจะเป็นยังไง กูเปิดมากูก็กระโดดตายไปแล้วทีนึงนะครับ อันนี้คือยังไงให้ทำยังไง เรือ วิก็สนุกใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะมีอะไรจัมป์สแกร์ผมนี่แหละ เฮ้ยเหี้ยเหมือนเรือจมเลย เราอยู่ตรงกลางดีกว่านะครับ ถ้าไปข้างหน้ามันจะจมหรือเปล่าไม่จม นี่ไง อุ้ยเหี้ยเห็นเงาอะไรด้วย บ้านเหรอ ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นหินนะอุ้ย ตกใจนะนะ อ่ะไป อ่ะมานี่แล้วทำไงต่อ ทำไงอ่ะ แป๊บนึงนะ มีอะไรให้เปล่า อ้าวแล้วผมไปไงอะ แป๊บนึงนะ ผมจะจมบ้า ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วกูไปไงอะ แป๊บนะ <coughs> คือ มันทำไง จึ๊กไม่ได้แป๊บนะ ไอ้ผมจะทำไง น้องจะได้ไงเนี่ย ไอ้ผมไปไง เอาไอ้เหี้ยดูติดนี่ยาวเลยแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ทำเหี้ยอะไรผมเนี่ย มันไปไงเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เราจะไปกลับยังไงไปกลับกัน กูทำอะไรของกูเฮ้ยไอ้ที่กูไม่รู้จริงอะว่าไปไง กูโง่อะเนี่ย แป๊บนึงนะ ไอ้ตรงไอ้ที่เราเอามาไอ้วงเวปิดทางไปทางของมัน <coughs> มันทำที่อะไรบ้างอันนั้นตรงนะ ไอ้เหี้ย กูโง่ตั้งนานนี่หว่า ไอ้เหี้ย <coughs> มันผลักเรือได้แสดงว่ามันก็ต้องดึงเรือได้อ้าวไหนอะ อ้าว นี่ไง มันก็ต้องดึงเรือได้นะครับถ้ามันผลักได้ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่นึกวะ อ่ะ ให้กูกระโดดไป อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ย อ่ะตรงนี้มีปีนอ่ะ นับ1 ถึง 3ครับให้ทายว่าผมกระโดดถึงเปล่า กูกระโดดไปแล้ว เผลอกด2ที ไม่เป็นไรครับ <coughs> เอาใหม่ ยังมีปาฏิหาริย์ครับ1 2 3 7K เออได้แล้วเว้ย ไอ้เหี้ย กูก็โง่ตั้งนานนะครับ เฮ้ยผมรู้ได้เอ้ยผมไม่ได้ไปดู YouTube นะครับตะกี้คือผมเล่นได้เอง อยู่ๆผมนึกได้เลยนะโอ๊ยผมไม่ได้ไปดู YouTube นะครับอย่าเพิ่งสงสัยผม นะครับ ไม่ได้ไปดู YouTube นะครับ <coughs> ไม่ได้ไปดูนะครับตะกี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ตะกี้เราเดินมาดูด้วยนะครับว่ามันมีอะไร หรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรเนาะ เป็นทางเดิน เสียงเหี้ยเลยวะ ว้า อ้าว พอดีเป็นคนตาถั่วครับ ไอ้ศาสตร์ แล้วเรากระโดดข้ามไม่ได้ไหม น่าจะได้แหละ ครับผม เอ้ยมันกระโดดข้ามไม่ได้หรอ แป๊บหนึ่งนะตะกี้มันทำท่าอะไรด้วยนะนี่มันทำท่า นี้คือยังไง เนี่ยมันทำท่า จุ๊บ จุ๊บอ้าว เนี่ยมันทำ อ๋อนี่ไงกูหาปุ่มตั้งนานไอ้สัตว์ ทีนี้เราก็โดดข้าม ก็ว่าอยู่มันก้มอะไรแล้วกูต้องกดอะไร นะ มันมีไม่กี่ปุ่มหรอกอันที่จริง แค่กูไม่รู้เองว่า ต้องกดยังไง กดลงนะครับตะกี้อันนี้ น่าจะต้องเราจะไหลหรือเปล่า แป๊บนึงนะ มันคือซากศพอะไรอ่ะปลา แล้วเราต้องทำยังไง ปีนเลยเหรอ อ๋อปีนได้ แปะ ฮะ ไอสัตว์กูตาทุ พ่อ เราต้องเอาซากปลาออกป่ะ มันถ่วงน้ำหนักดีว่ะ แป๊บนึงนะ หรือไม่ต้อง แต่ว่าเราจะไปถึงเหรอ เนี่ยมันถ่วงน้ำหนักดีว่ะ แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันมีเสียงแมลงวันโอ้ยเหี้ย อ๋อ นี่ไง เราสามารถ ดึงไอ้นี่มาที่ปลา แล้วก็ นี่ นี่ นึกว่าจะตกมาอีก อุ๊ย ไอสัตว์อยู่ๆกูก็ฉลาดขึ้นมา ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยเฮียน่ากลัวจัง ทำไมกูต้องเล่นเกมเฮียอะไรที่มันน่ากลัวแบบนี้วะ ไม่น่าจะมีอะไรเลยครับไอ้เหี้ย กูลืมไปกูตาถั่วดีกว่า เผื่อแม่งเจอกับดักอีก กูตายหาแน่ ตรงนี้คือยังไงกระโดดไปเลย เหี้ยตัวเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกำลังจะถามเลยอะไรมันกลิ้งกลิ้งมากูนึกว่าตัวอะไรนะครับ โอ้โหที่ไหนได้หินนี่หว่า ตรงนี้คือยังไง เหี้ยภาพมันมองยากอยู่นะเนี่ยบางทีกูดูไม่ออกว่าคือเหี้ยอะไร โดนกับดักอีกป่ะ ไป วิ่งต่อกันยาวๆนี่ต้นไม้ เสียงอะไรอะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรหายใจอะ ส่วนตรงนี้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ครับ ถ้าคุณไม่จมเหรอถ้าคุณลงไป วิ แป๊บนึงนะทำอะไรอ่ะ อุ้ย แป๊บนึงนะตรงนี้ทำอะไรอ่ะ อ้าวอีเหี้ย อ๋อที่เดิมที่เดิม ตรงนี้ทำอะไรอ่ะ แล้วกูข้ามไปไงอ่ะ แป๊บนึงนะ เออ เหี้ยไปไงวะ โอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเหมือนจะได้เทคนิคนิดๆละ อ้าวเทคนิคกู แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องมีคนด่ากูจากคลิปนี้แน่เลย ไอพี่ทำไมมึงเล่นโง่จังวะ อ้าวไอ้สัตว์ ก็กูไม่รู้อะ ว่ามันทำไง ผมไม่ได้เล่น เป็นคนเล่นเกมแก้ puzzle ยากขนาดนั้นถ้ากูเล่นเกมอื่นเนี่ยกูตายห่าไปแล้วครับนั่งเครียดอยู่ หรือว่าผมจะตัดจบคลิปตรงนี้ดี อ่ะตัดจบแม่งตรงนี้แหละ ต่อกัน part 2ครับบุยบุย bye bye